ใส่อะไรใส่ได้หมดนะพี่แต่ว่าถ้าใส่ไปแล้วมันไม่ได้ประโยชน์เราอย่าไปใส่ดีกว่าแค่นั้นเองครับอย่างไร่เทพเนี่ยตอนแรกบอกเลยว่าผมไม่เชื่อ แปลงนี้ใช้ผสมถังผลิตนะครับก็ใช้อยู่ที่5 ซองแต่ว่าเวทแรกผมใช้อยู่ประมาณ8 8 2 8 2ถึง12นะคือเอากระตุ้นหน่อยให้มันแบบเข้มข้นนิดนึง ก็7 วัน7 วัน
7 วันครั้ง
เวท7 วันครั้งปกติครับ ฉีดตามแมลงลงอะพี่แมลงอะไรลงก็ฉีดแมลงนั้นไปก็รอบทุก7 วันอยู่แล้ว7 วัน 7 วันนั้น
7 วันเหมือนกัน
ประมาณนี้ใช่ดูว่าตอนนั้นแมลงอะไรลงเราก็ใส่แค่ตามแมลงที่ลงตอนนั้นเองครับ ส่วนใหญ่ก็ถ้าเป็นแบบพวก ดาบเล็กหรือหางวัตถุเล็กเนี่ยอันนั้นผมก็จะไปคุมพวกจักจั่นฝอยมากกว่าต้องคุมก่อนใบกลางอะถ้าใบกลางแล้วคุมยากถ้ารู้แล้วมันมีเริ่มบินอะไรเงี้ยเราต้องทีเป็น5 วันครับขั้นต่ำเลยก็ลากยาวตลอดเลยใบแรกไม่ได้หยุดเลยครับเราจะไปถอยตอนเมื่อ กระตุ้นใบ2ออกมาแล้วเนี่ยใบ2เนี่ยเราจะเริ่มเบาพวกฮอร์โมนพวกอะไรลง เพื่อไม่ให้โครงสร้างมันโตเท่าใบแรก มีนาครับ
มีนา
ต้นมีนาเลยครับ ต้นมีนานี่คือเป็นเหมือนกับฤดูกาลของรุ่นแรกของภาคตอนออกเพราะว่ากระดุมมันออกพร้อมหมอนก็จริงนะแต่อายุการเก็บเกี่ยวมันสั้นลงใช่ไหม เหมือนเป็น30 วันนะพี่ ดอกเนี่ยผมแรกๆผมจะตีปลายกิ่งออกก่อนแล้วก็เหลือข้างในไว้คัดตอนมะเขือพวงใหญ่หรือหัวกำไรอะไรเงี้ยครับคืออันนี้เราจะเว้นเป็นช่วงละ เว้นเป็นช่วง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 เพื่อไม่ให้แบบดอกเยอะพอดอกเยอะไปมันต้นมันก็แบบกินอาหารเยอะไปเปล่าๆเงี้ยแล้วก็การพ่นยาพ่นอะไรมันก็จะเปลืองน้ำเปลืองอะไรเปลืองทุกอย่างครับคือเราจัดการไปรอบนึงแล้วพอ หลังดอกบานหางแย้ติดอะไรดีเงี้ย เราจะมาคัดลูกกันตอนที่ว่าใส่นกกระทาครับไข่นกกระทาก็กระดุมผมเป็นรอบเดียวนะใช่แต่อาจจะเผื่อประมาณสัก5
อ๋อ
ลูกสมมติแต่ต้นหนึ่งเราไว้60ก็อาจจะเป็น65 ลูกอะไรเงี้ย
อ๋อ
เผื่อแบบคัดลูกแบบไม่เข้าตาออกอะไรเงี้ยแค่นั้นทรงแบบมันเล็กๆยังมองไม่ค่อยชัดเจนเงี้ยเราก็เอามาแต่งอีกหนึ่ง
ปีกมันเบี้ยว
ผมก็จะมองลูกที่แบบว่าหางแย้ที่มันจะตรงกับขั้วเนี่ยคือมันจะบ่งบอกว่าลูกมันจะไม่เบี้ยวใช่ไหมแล้วก็พูมันจะเต็มแต่ถ้าเกิดหางแย้มันไม่ตรงอ่ะอันนั้นนะคือถ้าเราไว้โตมามันจะเป็นเหมือนแค่พูเนี่ยมันจะใหญ่เหมือน
อ๋อเป็น
ทรงเป็ดอะทรงแบบที่เรียกเป็ดกันใช่แต่กระดุมอ่ะมันจะข้อพิเศษกว่าหมอนก็คือเราต้องเลือกที่หางแย้
ทรงเป็ด
ไม่สุด ไม่สุด ถึงลูกอ่ะ
อ๋อต้องเหลือไว้สักครึ่งหนึ่งเหรอ
จะเหลือจะอยู่ประมาณครึ่งหนึ่งหรือว่าไหม้ไปแค่1ส่วนถึง3ส่วนอะไรเงี้ยอย่าไหม้หมดถ้าไหม้หมดปุ๊บเราทำเป็นไซส์โตเงี้ยตูดจะโบส่วนใหญ่หางแย้เขียวอะตูดไม่ค่อยยุบเท่าไหร่เวลาตอนขยายอะมันก็เลยจะทำให้ไม่ค่อยโบแล้วมันจะเป็นทุเรียนจะออกทรงยาวๆนิดๆ กระดุมเนี่ยไม่ได้โฟกัสเรื่องหนามอะเพราะว่าคำว่ากระดุมมันยังไม่ได้ fix คำว่าเคหรือโบใช่ไหมหนามโตใช่ไหมมันจะมองพูมากกว่ากระดุมถ้าเกิดเป็นพูแบบมันเหมือนไม่อุ้มอะมันจะเป็นพูหลอกเรียกพูกระดูกใช่ไหมอันนั้นอะคือเราจะเอาออกถ้าตอนเล็กๆอะตอนที่ไซส์นกกระทาเราจะเห็นเลยมันจะเป็นแบบ
อยู่ไม่ข้างหนึ่ง
มันเหมือนไม่กลมอะมันจะเป็นเหมือนมะเฟืองมันประมาณนั้นอะอันนั้นลูกทรงนั้นอะเราต้องเอาออกเพราะโตไปมันจะเป็นเรียกพูหลอก
แต่ว่ามีภูเล็กๆอยู่
มีพูผ่ามาไม่ค่อยมีเนื้อถ้าเล็กๆที่เราคัดจริงก็คือมันจะมองแบบเป็นลูกกลมเหมือนลูกแก้วเลย
อ่า
5 ภู6 ภูกระดุมจะมี6 ภูด้วยคือ5 ภูเต็มมาเรียก A บวกก็คือถ้าเป็น4 ภู2 เม็ดเนี่ยเขาเรียกเป็นจะเป็น B มากกว่า
เป็นดีอ๋อ
B บวก B 5ภู 5 ภูภูเรื่องภูละ2
ก็เยอะไหม
เม็ดมันถ้ามันเต็มหัวท้ายเขาก็เรียกภูนะ แต่มันเหมือนกับว่าเราจะมองใบมากกว่าตอนฉีดอะที่คือแบบว่าเราไม่ได้เติมแบบมัวซั่วอะไรเงี้ยคือทุกอย่างมันมีต้นทุนนะเรามาใส่อะไรอะมันก็คือต้นทุนทุกอย่างที่เราใส่ไปอะใส่อะไรใส่ได้หมดนะพี่แต่ว่าถ้าใส่ไปแล้วมันไม่ได้ประโยชน์เราอย่าไปใส่ดีกว่าแค่นั้นเองครับผมมองเรียนผมรู้เลยว่าจะต้องพ่นอะไรมันเหมือนกับเราคุยกับเรียนรู้เรื่องมากกว่าถ้าเรามองใบไม่ออกว่าเราจะต้องใส่อะไรอะอันนั้นคือถ้าเราทำทุเรียนผมว่ามันต้องใช้ทุนเยอะมากเลย
อ่านี่สำคัญ
อย่างไร่เทพเนี่ยตอนแรกบอกเลยว่าผมไม่เชื่อ ป้าเขาบอกว่ามึงฉีดเลยมึงแตกใบแบบ ทุกอนูอะไรของเขาเนี่ยเขาก็พูดโม้ไหมผมก็ จะดีแค่ไหนผมก็ใช้อยู่พวกสาหร่ายอะไรเงี้ยก็ดีอยู่ผมก็เลยลองพ่นตอนแรกแปลงเนี่ยมันเป็นแปลงที่แบบเพิ่งเริ่มปลูกประมาณสัก 3-4 เดือนตอนแรกมันก็แตกดีนะแต่มันก็มีอาการเหลืองมั่งแต่แตกก็แตกแบบไม่อ้วนมาแตกก็แตกแบบปกติอะไรของเขาเนี่ยผมก็เลยเอามาลองพ่นตอนแรกพ่นถังแบต20 ลิตรก่อน สะพายฉีดก็คือ1ซองอ่ะผมก็อ่านอยู่เขาก็ให้ใส่น้ำ200นะ300 200 ลิตรผมก็เอา มาใส่ขวด M อะละลายขวด M ก็คือขวด M 100 ซีซีเงี้ยแล้วมาใส่ในถังแบตสัก2ช้อน20 ซีซีผมฉีด มันประมาณ2ครั้งมั้งประมาณ2รอบ7 วัน7 วันฉีด7 วันฉีดนะใบแบบแตก แตกแบบแตกมันแตกเวอร์แบบที่เขาพูดจริงอ่ะผมก็เลยว่าโอเคก็เลยได้ตัวเนี้ยมาใช้ตอนทำใบตลอดเลยก็เลยยิงยาวมาถึง ตอนที่ทำใบตกใจมันน้อยมากอ่ะ
เห็นซอง
<laughs> ซองก็ติดนึง อย่าง ปุ๋ยทางใบเนี่ยผมก็จะเป็นเน้นกลางท้ายสูงมากกว่าที่เป็นตัวแบบรีดเอ็นออกแค่นั้นแล้วก็ไม่ได้ค่อย
กลางท้ายสูง
แรกๆผมจะเติมกลางท้ายสูงอย่างเดียวเน้นกลางท้ายสูงแรกๆผมก็จะเป็นเนี่ย05234เนี่ยครับที่เขาใช้กันเป็นตัวรีดเอ็นออกจนถึงใบเข้มตัน ถ้าใบเข้มตันแล้ว ผมจะมาขยับเป็นสูตร424มากกว่าเพราะว่าก็คือไม่ได้กดจ๋าแล้วก็อาจจะเป็นในเรื่องการโยกอาหารกลับมาท้องกิ่ง และช่วงนั้นเราค่อยเติมพวกธาตุอาหารรองพวกอะไรอย่างเงี้ยครับ ใบแรกก็ผมก็ จะสาดเป็นพวก4600กับเสมอครับอัตรา1 ต่อ 1ครับเขากันแล้วก็โรยที่โคนครับแล้วแต่ว่าเราจะใส่ต้นหนึ่งก็อย่างนี้ก็ประมาณนัก10 กรัมผมใส่10 กรัมก็ประมาณโลเนี่ยครับโซ่พุ่มครับวงกลมครับแค่นั้นนะ
พุ่มอ่ะ
มีตีน้ำก่อนตัดหลังตัดอะผมตีน้ำคือตีน้ำบินอยู่แล้วครับตัดลูกครับหลังตัดลูก
อ๋อหลังตัดลูก
ผมก็ตีน้ำตลอดเลยคือไม่ทิ้งน้ำตลอดเลยเพราะไม่งั้นต้นมันจะลงไงก็คือเราก็เลี้ยงน้ำให้มัน
อ๋อ
สดชื่นตลอดนะครับหลังตัดลูกไปแล้วสัก15 วันเนี้ยผมก็จะเริ่มแต่ง ใส่ปุ๋ยก้อนแล้วก็ใส่แต่งกิ่งที่ว่ามันเกะกะออกอย่างเงี้ย
อืม
เป็นใบสองนี่ก็คือเรากระตุก46อีกสักรอบหนึ่งก็ได้แต่ทางพอกระตุกออกมาแล้วอ่ะเราก็ไม่ได้เติมตัวหน้าสูงแล้วจะเป็นเสมอแทนเพราะว่าจะโยกเป็น CN เซลลงมาแล้ว เป็น N ไม่สูงแล้วก็จะเป็นสูตรเสมอที่พ่นทางใบในส่วนทางดินเนี่ยเราก็ใช้1500เป็นไม้แรกที่แบบตัวกระตุกใบใช่ไหม
อ่า
แล้วก็พอใบมันออกมาแล้วเนี่ยเราก็จะเป็นเสมอเราก็ยิงไร่เทพขึ้นใบอ่ะมันจะอาจจะมาทุกอนู
อืม
คือเราต้องการให้มันแตกทุกข้อนะแต่ว่าไม่ต้องการให้มันแตกยาวแตกใหญ่เราก็เน้นทุกข้างล่างเป็น15พอไม่ต้องถึง46แล้วก็อย่างถ้าใบ2เราตานเสร็จมา เราก็เอาไร่เทพเนี่ยกระตุกเป็นใบที่3แต่ทางใบเนี่ย ถ้ามันกระตุก ไม่ออกเราอาจจะใส่46ครั้งหนึ่งแต่ถ้ามันออกมาแล้วเราไม่ต้องใช้ก็ได้ทางใบครับเราก็ใช้แค่ไร่เทพอย่างเดียวปุ๋ยทางดินเนี่ยไม่ต้องใส่แต่ถ้ามันแดงมาเราจะปรับเป็น8 8 8 24 24แทน คือโยกกลับมาเป็นท้ายสูงแล้ว จากใบแรกหัวสูงเอ็นสูงใช่ไหม ใบ2เป็นเสมอ แล้วใบ3กับโยกท้ายสูง ผมว่าถ้าเราทำใบ2ใหญ่กว่าใบ1อ่ะมันเหมือนกับว่าใบ2มันต้องการอาหารเยอะเดี๋ยวมันจะไปดึงอาหารจากใบ1เข้ามาอยู่ที่ใบ2เยอะเงี้ยมันจะทำให้อาหารที่อยู่ใบ1อ่ะจะเหลือน้อยลงแล้วพอทำใบ3อีกเงี้ย แล้วเดี๋ยวมันจะทิ้งใบ1เพราะว่ามันจะถูกดึงอาหารไปเรื่อยแต่ถ้าเราทำใบท้ายเล็กอ่ะการดึงอาหารจากใบก่อนนั้นอ่ะมันจะดึงออกมาน้อยใช้น้อย แล้วเติมอาหารได้เต็มไวใช่ครับเหมือนเป็นการเราไล่ CN ratio ด้วยครับถ้าเกิดเราทำใบท้ายเล็กลงพวก C มันจะมากกว่า N ถ้าเราทำใบท้ายใหญ่อะมันจะบ่งบอกว่า N เราเหลือเยอะเหมือนเราป้อนอาหารอะไรอัดอะไรก็เต็มเร็วเพราะใบมันเล็กไง เราไม่ต้องเติมหลายครั้งมันก็อาจจะทันรอบที่ว่าลมหนาวแรกมาได้ ถ้าเกิดเราทำใบใหญ่อะ มันต้องเหมือนเราต้องสะสมเป็นเดือนนะมันก็อาจจะไม่ทันหนาวแรกเหมือนรุ่นแรกของเขาอย่างเงี้ย เนี่ยมันก็จะเป็นแบบเหมือนคล้ายๆเรากดไปแล้วก็จะเหมือนมีน้ำออกมาเงี้ยครับผมก็ไม่ได้ซีเรียสนะผมก็แค่เจาะไม่ทายาก็ได้นะ
ไม่เคยทายาด้วย
แต่ ใช่เป็นปีแรกๆผมก็ไม่ได้ทานะแต่พอปีหลังๆผมเห็นว่าเชื้อโรคอะไรเริ่มเยอะผมเลย ทาเพื่อสบายใจหน่อยก็เลยเอาเมทาเล็กซิลเนี่ยผสมกับโอเมตเอทมาทา
อ่า
โอเมตก็กันแมลงแค่นั้นนะไม่ได้
กันแมลงเข้าต้น
ทาไปก็หายไม่ได้ลามอะไรมากมายครับพอแห้งแล้วเนื้อมันก็รัดไปปกติผมใช้การดมมากกว่า
ไป ใช้การดมเอาไหนขอพริกนี้เลย <laughs> สูตรกิน
<laughs> ใช่ครับถ้าเกิดมันเหมือนเปรี้ยวๆน้ำตาลบูดอะผมว่านั้นมันเป็นเชื้อร้ายมากกว่ามั้ง
เชื้อร้ายและ
ในความคิดผมนะแต่อย่างเงี้ยมันเป็นกลิ่นน้ำตาลธรรมดาน้ำตาลกวนน้ำอะมันไม่ได้มีกลิ่นเปรี้ยวอะมันก็ไม่ได้น่ากลัวอะไรผมก็แค่เจาะให้น้ำมันไม่ขังแค่นั้นเอง แต่ถ้าเกิด
อ๋อเจาะทำทางให้น้ำไหลออก
ใช่ครับถ้าเกิดเราไม่เจาะ มันขังไปนานมันก็บูดพอบูดปั๊บมันก็เดี๋ยวเชื้อโรคเชื้ออะไรมันจะเข้าผมทาไป ไม่เกินอาทิตย์ก็แห้งนะ ไม่เจอตัวนี้ไม่เจอ
ส่วนพี่ไม่มีเลยเหรอ
ไม่มีอะไม่รู้จักเลย
มีแต่ท่อน้ำแตกอย่างเดียว
ใช่มีความแตกเดียวเพราะว่าเราเหมือนเราดันอาหารอะไรเยอะแยะเงี้ยมันบางทีแบบเซลล์พืชมันยังไม่แข็งแรงเงี้ยต้นมันอายุน้อยเงี้ยแต่จริงมันแตกมาตั้งแต่2 ปี 3 ปีแรกก็แตกมันเริ่มแตกมาเลยนะใช่ครับเป็นปกติ
อ๋อมันก็แตกแล้ว
ไร่เทพบำรุงทุกต้นเพิ่มผลทุกไร่